กี้มึงเรียกกูว่าคนรักใช่ปะ
ฉันจะเรียกนายว่าคนรัก แฟน หรือว่าเมีย ก็ได้กันนะ
มึง ไม่เอาคำว่าเมียได้ไหมอะ ขนลุกอะ
เมื่อไหร่นายเป็นแฟนฉันสักที
คนก่อนกูขอโทษนะ
ช่างเรื่องครั้งก่อน ครั้งนี้ล่ะ
มึง กูไม่หล่อ
เห็นละ
กูไม่รวย
รู้ละ
พยักหน้าอย่างเดียวก็พอ ไม่ต้องตอบก็ได้ อีกอย่างหนึ่งกูโง่ด้วย ไม่มีอะไรเหมาะสมกับคุณชายสูงศักดิ์อย่างมึงเลย
รู้ไว้นะแคน ฉันไม่เคยแคร์อะไรก็ตามที่นายพูด ถ้าฉันแคร์ ฉันไม่ตามตื้อนายตั้งแต่แรก
งั้น
งั้น
งั้น เป็นแฟนกันนะ ไอ้คุณชายนิสัยเสีย
เป็นแฟนกันนะ แคนตาลูป